ครับ สวัสดีครับ พบกับตัวรายการสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้เนี่ยวันที่ สิบ เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมนิคกิจนะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยพลิกปรับขึ้นนะครับ บวกขึ้นมา สองจุดหก จุดนะครับ บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เนี่ยปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า จุดนะครับ มาดูในฝั่งของมูลค่าการซื้อขายนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหก หมื่นล้านนะครับในฝั่งของจำนวนหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ มี สองร้อยสี่สิบ บริษัท ในทางตรงข้ามจำนวนหุ้นที่ปรับลงมี สองร้อยยี่สิบแปด บริษัทนะครับ ในฝั่งของ sector นะครับ วันนี้เนี่ยที่หนุนดัชนี หลักๆเลยคือกลุ่มธนาคารนะครับ นำโดย บี บี แอล SCB กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นำโดย DELTA กลุ่มการเงินนะครับ นำโดย MTC นะครับ กลุ่มโรงพยาบาลวันนี้เนี่ย BH เป็นตัวนำขึ้นมานะครับ ส่วน sector ที่กดดัชนีนะครับ วันนี้เนี่ยกลุ่มค้าปลีก CPAXT CRC นะครับ กลุ่มพลังงานนำโดยตัวปตท.นะครับ มาดูในฝั่งของหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ วันนี้เนี่ย เอ ไอ นะครับ บวก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เนี่ยหุ้นส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงพวก Pet Food เนี่ย จริงๆวันนี้เนี่ยทั้ง ไอ ที ซี พี เอ็ม ก็ขึ้นมานะ แต่ ปิด แฟลต นะ อย่าง ไอ ที ซี กลุ่มส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือสัญญาณฟื้นตัวของภาพของตัวงบที่ประกาศออกมา quarter หนึ่งนะครับ ซึ่งเกือบทุกบริษัทเนี่ยกำไรออกมาโตเด่นนะครับ เอ ไอ เนี่ยกำไร quarter หนึ่งโตถึง สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ไอ ที ซี บวก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ตัว พี เอ็ม นะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เช่นเดียวกับรายได้จากการขายอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ เอ ไอ เนี่ยบวกถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ ที ซี บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแรงหนุนหลักๆก็มาจากการส่งออกในตลาดยุโรปสหรัฐนะครับ ต้นทุนที่ลดลงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมองไป outlook เนี่ยนะครับ quarter ที่สองนะครับ เราประเมินว่ามีแนวโน้มที่กลุ่มนี้จะดีต่อนะครับ เพราะว่าในฝั่งของเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับ แนวโน้มน่าจะดีขึ้นนะครับ กลางปีมีโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส แล้วก็บอลยูโรนะครับ เราแนะนำเก็งกำไรนะหุ้นกลุ่มส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ จากภาพอุตสาหกรรมที่เริ่มฟื้นตัวนะครับ ถัดมามาดูกลุ่มเครื่องดื่มวันนี้อีชิบวก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเด่นนะครับ รับคาดงบ quarter ที่หนึ่งที่จะประกาศในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมหรือสัปดาห์หน้าเนี่ยจะออกมาดีนะครับ ทางฝ่ายวิจัยกรุงศรีนะครับ คาดกำไรจะออกมาสูงสุดในรอบ สิบ ปีนะครับ เราคาดกำไรที่ สามร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับ บวก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือตัว อิชินะครับ อ่า valuation เนี่ยถูกที่สุดในกลุ่มเครื่องดื่มนะครับ forward พี อี ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบแปด เท่านะ ถือว่าต่ำที่สุดในกลุ่มนะครับ เทียบกับ เซเป้ เทรด ยี่สิบสอง เท่า โอ เอส พี เทรด ยี่สิบแปด เท่า คาราบาวเทรดประมาณ ยี่สิบเก้า เท่านะครับ เรายังแนะนำซื้อตัว อิชิ นะครับ ราคาเป้าหมายพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสอง บาท ถัดมานะครับ มาดูในฝั่งของกลุ่มค้าปลีกนะครับ บี เจ ซี บวกไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งในหุ้นเด่นของเรานะครับ วันนี้เนี่ยเราแนะนำ ซื้อนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับเราประเมินว่าปัจจัยหนุนนะครับเรื่องแรกก็คือฝ่ายวิจัยเนี่ยเราประเมินนะครับว่าตัว บี เจ ซี นะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะเข้าสู่ เซ็ต ห้าสิบ ในช่วงรอบครึ่งปีหลังนะครับหลังจากตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีการประกาศใช้เกณฑ์คัดเลือกใหม่นะครับเรื่องที่สองนะครับก็คือกำไรเนี่ยนะครับจะฟื้นตัวตั้งแต่ช่วง quarter ที่สองเป็นต้นไปนะครับจากอานิสงส์ของฤดูร้อนนะครับเพราะว่าทาง บี เจ ซี เนี่ยนะครับเขามีธุรกิจที่เชื่อมโยงกับเครื่องดื่มถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะครับเรื่องที่สามนะครับหุ้นเนี่ยซื้อขายที่ Price to Book Value ปีนี้เนี่ยที่ ศูนย์จุดแปดสี่ เท่านะถือว่าต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีนะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายทางพื้นฐาน สามสิบหก บาท ถัดมามาดูกลุ่มส่งออกสัตว์นะครับอย่างตัวไก่นะครับ จี เอฟ พี ที บวกไป สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เนี่ยหุ้นปรับเพิ่มขึ้นนะครับรับงาน Analyst Meeting นะครับซึ่งให้ข้อมูลออกมาในโทนบวกนะครับแนวโน้มยังดีต่อเนื่องนะครับหนึ่งเลยก็คือบริษัทเนี่ยยังคงเป้าหมายการเติบโต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเป้า Gross Profit Margin เนี่ยยังคงไว้ที่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สองนะครับ Outlook Quarter ที่สองนะครับบริษัทยังมอง volume ของการส่งออกเนี่ยประมาณ แปดพัน ต้นๆนะครับถือว่าใกล้เคียงกับ quarter ที่หนึ่งนะครับโดยเฉพาะตลาดยุโรปและอังกฤษที่ยังประเมินดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับราคาเพื่อชดเชยกับค่า freight ได้นะครับเรายังมองบวกนะครับแนะนำซื้อตัว จี เอฟ พี ที นะครับยังเป็น top pick ของกลุ่มนะครับ Target Price อยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง บาท ถัดมานะครับมาดูนะครับหุ้นที่ลงแรงนะครับมี เอส เจ ดับเบิลยู ดี นะวันนี้ลบไป หกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาหุ้นเนี่ยปรับลงรับรายงานกำไร quarter หนึ่งออกมาต่ำกว่าตลาดคาดถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้อ่าณเบื้องต้นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเห็น downside ต่อประมาณการ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรายังคงมุมมองนะครับกำไร quarter สองเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัว year on year และ Q on Q นะครับจากแนวโน้มธุรกิจ cold chain นะที่เริ่มเห็นการ ramp up ตัว occupancy rate ในเดือนเมษากลับมานะครับแล้วก็ในฝั่งของธุรกิจ Automotive นะฮะก็มีแรงหนุนจากตัวงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้นะครับยังคงแนะนำซื้อนะครับ Target Price ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บาท ถัดมานะครับมาดูนะครับในส่วนของตัวหุ้น ที เอ ซี ซี นะครับ Tax นะครับลบไป เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงนะครับ รับประเด็นนะครับทางบริษัทเนี่ยแจ้งตลาดนะครับในส่วนของการจำหน่ายหุ้นซื้อคืนนะจำนวน แปด ล้านหุ้นนะครับหรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทางฝ่ายวิจัยกรุงศรีนะครับยังคงประมาณการกำไรปีนี้เนี่ยที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับบวก แปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ target price หกจุดเก้า บาทนะครับ outlook กำไร quarter สองนะครับเรายังประเมินต่อนะครับว่ายังโตเด่นนะครับเพราะเป็นช่วง high season นะแล้วก็ทางบริษัทเนี่ยมีการล็อกต้นทุนของเดิมไว้อยู่แล้วนะครับ quarter สามเป็นช่วง low season ของกลุ่มนะครับแล้วก็ในฝั่งของต้นทุนกาแฟเนี่ยเพิ่มขึ้นนะแต่ quarter ที่สี่เนี่ยอาจจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเป็นช่วง high season อีกรอบหนึ่งครับวันนี้สรุปประเด็นเซ็ตนะครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ